วันนี้มาแก่พันธุ์อ้อยนะคะ มาแก่พันธุ์อ้อย500
500 มัดค่ะ
ใส่เทรลเลอร์นะคะ ขับมาโดย 36 L36 นะคะ
จะลากไปไหม
คนอยู่เทิงกับจักโบก
มือหาหยัง โบกมือเพื่ออะไร
ปลูกอ้อยนะคะ มาเอาพันธุ์อ้อยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
หม่องงามหม่องบ่งามค่ะทุกคนค่ะ แปลงนี้น่าจะไม่ได้ขายค่ะ น่าจะได้ตัดเฮ็ดพันธุ์เบิดแปลง
คิดว่าน่าจะขึ้นบ่หวิดมอดอก ไม่รู้จะแก่กลับบ้านได้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว บักเบตุยแล้ว